วันนี้นะครับมีเวฟ I 110หัวฉีด มาให้ทำนะครับ ขั้นแรกเลยเจ้าของบอกสตาร์ทไม่ติด แล้วก็มาดูน้ำมันเครื่องก็แห้งเหลือไม่ถึงเป๊ก นะครับ แล้วพอดีพอเปิดรถมาน้องเขาเปลือยกองมาแบบนี้ แล้วมันก็ครอบมาแบบนี้ จะเห็นได้ว่าพอครอบไปแล้วเนี่ย มันครอบเข้าก็จริงนะครับแต่ว่า มันมีแต่ขี้ฝุ่นเพราะมันขี้ฝุ่นเข้าได้ช่องว่างมันมีในนี้ดู เห็นไหมครับ 1 2แล้วมาดูนี่ครับเรือนลิ้นเร่ง เห็นไหมครับเห็นข้างในไหม ช่างภาพ เห็นไหมข้างใน เห็นป่ะ เนี่ย ไอ เด็กที่ชอบเปลือยกองนะครับต้องระวังด้วยว่าถ้าบ้านเราเป็นพวกชนบทนะครับ ที่ว่ามีฝุ่นเยอะๆอย่าไปเปลือยนะครับใส่กองดีกว่า นะครับถ้าเปลือยเสร็จปุ๊บขี้ผงเข้าไปในนี้ เศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไปในวาล์วไอดี เข้าไปในเสื้อสูบนะครับ อาจไม่ใช่อาจนะครับมันจะทำให้ลูกแหวนแล้วก็ผนังกระบอกสูบสึกหรอเร็วกว่าที่กำหนดเยอะมาก 50% เลยนะครับเพราะว่าพอเราเปลือยกองเนี่ย เศษฝุ่นมันจะเข้ามา ในเสื้อสูบนะครับมันก็เข้าไปคลุกเคล้ากับไอดี ที่เรา ที่จังหวะที่ว่า ลูกสูบดูดจังหวะไอดีไม่สะอาดมีแต่ขี้เขม่า มีแต่ขี้ฝุ่นเข้าไปตอนนี้มันเหมือนกระดาษทรายดีนะครับมันก็ขัดขัดขัดตอนนี้ลูกหลวม เสื้อหลวมแล้วก็ ควันก็ไหล พอควันไหลเสร็จรถก็ไม่มีกำลังนะครับวัยรุ่น ถ้าจะเปลือยกองจริงๆแนะนำให้แบบว่า ซื้อมาให้พอดีนะครับ ซื้อมาให้พอดีกับปากตัวนี้ใส่นะครับ ไม่ใช่มาสวมเฉยๆยังไงมันก็ฝุ่นมันก็เข้านะครับ เดี๋ยววันนี้มันยังไม่ติดเดี๋ยวผมติดแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีครับเดี๋ยววันนี้ล้าง ลิ้นเร่งก่อน โอเคครับ